เฮ้ย ว่าไงพ่อหนุ่ม ปกคลิปมันล่อตาล่อใจจนอดใจคลิกมาไม่ได้เลยอะเอ๊ะ สำหรับผู้ติดตามช่องจ่างูหรือดูคลิปจ่างูเป็นประจำอยู่แล้วเชิญด้านซ้าย ส่วนคนที่เพิ่งมาใหม่เพราะปกคลิปมันล่อตาล่อใจเชิญด้านขวาเรามีเรื่องที่ต้องคุยกัน เฮ้สวัสดีว่าไงเด็กใหม่ปกคลิปมันล่อตาล่อใจใช่ไหมฟังนะนี่คือเรื่องสำคัญที่จ่าต้องการที่จะบอกพวกคุณก็คือ จ่าก็ชอบ ของโคตรดี
อ้าว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่มหากาพย์นนท์
โอ้นั่นมันบักแตงโม
เกมนี้ผมต้องยืนเลนปะทะกับลิงซึ่งแน่นอนฉี่ที่ไหนจะกลัวลิงจริงปะล่ะ
โอ้ยพูดแบบนี้ก็สวยสิเดี๋ยวพี่จัดให้เลยเนาะ
ผมจึงเลือกที่จะตีมังกรต่อโดยไม่สนใจเฮ้ย <laughs>
จึ๊บ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมลิงมันแรงขนาดนั้นวะน่ะ
ของมีแค่ถุงมือเนี่ยนะ
โปละ โคตรจะแรงอะครับนั้นๆ
และหลังจากนี้มันจะไม่เกี่ยวกับรูปเกมมันอยู่ที่อารมณ์ส่วนตัวล้วนๆภารกิจตามล่าไอ้หน้าขนได้เริ่มต้นขึ้น
<laughs> ขอพี่ชุบหน่อยละ
ผมขอเอาคืนหน่อยนะครับ
อีฉี ฉีใจเย็นละ
มันไม่จบง่ายเท่านี้หรอกครับเพราะในทีมผมก็หมั่นไส้พี่
เอาเว้ยเริ่มสนุกแล้วเว้ย ชิปไก่แล้วไงกู
สวัสดีครับพี่ลิงอยู่ในป้อมสบายดีป่ะครับอ๋อไม่ต้องห่วงนะครับเพราะผมไม่ได้มาคนเดียว
เสียวเสียวเว้ย ไล่ ไปละ ไม่ได้แดกกูหรอก
ฉันคือแบทแมน
เฮ้ยแย่หญิง
จ้า
โอ้สวัสดีครับพี่ลิงอยู่ในป้อมสบายดีป่ะครับเดี๋ยวผมไม่หานะเฮ้ย
เสียวเสียว ไล่ ไม่ต้องมาจ้ะ
หากคุณกำลังสงสัยว่าผมหมั่นไส้พี่ลิงขนาดไหนช็อตนี้คือคำตอบครับ
เอ อจองเวรจองกรรมกับกูอะไรขนาดนั้นปล่อยกูไปเถอะฉีกูไหว้ละป้อมกูนะฉีละ
และหลังจากนั้นผมก็โดนอเลสเตอร์ฆ่าแต่ผมรู้สึก finale เป็นที่สุดเลย
มึงตายเยอะแล้วนะฉี
และแล้วภารกิจไล่ล่าไอ้หน้าขนภารกิจสุดท้ายก็มาถึงเมื่อทีมผมได้ร่วมไล่ล่า
กูไปละแวบ
จะหนีไปไหนจ้าลิง
แวบ
อ้าวหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย
ชวบมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น กูเลยเกลียดเสียงมึงจริงๆแบทแมน
โอเคเราทุกคนรวมกันหามันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ
ชวบมันอยู่นั่นไม่ได้แหลกกูหรอกตามมันไป ใครก็ได้ตบปากแบทแมนให้กู
ภารกิจไล่ล่ายังดำเนินการต่อเรื่อยๆโดยที่มีแบทแมนกับผมวิ่งตามตูดไปและมีดิแลกดักหน้า
เจี๊ยก เจี๊ยก ปล่อยกูไปเจี๊ยก
เรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้น
ไล่ล่าอย่างกับกูไปฆ่าหมากับขโมยรถมึงมา
แล้วก็ชนะแบบ easy โอเคคืนนี้ผมนอนฝันดีแล้ว
กูเดี๋ยวต้องฝันลายฝันว่าโดนไล่ล่า